นะ ขับรถมอไซค์มา เอาตังสองร้อยมาจ้างขับแมคโครครับ อยากขับแมคโครเอาตังมาจ้างขับเลย อยู่ ไกลแค่ไหนก็ตามมาครับ อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งอีกคลิปนะครับ โอ้ มีอันนี้นิดหน่อย นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ พุ่งออกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ นิดเดียว นี่ครับฝีมือของเขาสองเมตรห้าสิบ สามเมตรได้หรือเปล่าไม่น่าจะถึงหรอกครับ ประมาณสองเมตรแปดสิบแหละ ใส่สุด บูมครับ เอา เริ่มตอนเกือบสิบโมงเช้าครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วเพิ่งได้ยี่สิบกว่าเที่ยวครับ เสี่ยยศ ซื้อรถดำมาใหม่นะครับยังไม่เห็นเลยว่าซื้อรุ่นไหนมา โอ้ยกลัวแต่ได้กลับมาขับแมคโครเหมือนเดิมแล้วครับดูจากทรงแล้ว ถ้าแกก็ ขอให้กลับมาให้กลับมาช่วย เดี๋ยวจะจ้างคนมาหยอดน้ำกรดให้ ว่างั้น เอายังไงดีครับ เดี๋ยวผม หาคนหยอดน้ำกรดที่แบบว่า หรือแก ว่าแกมีญาติแกนั่นแหละ ถ้ามาไว้ใจได้ก็คือแบบว่าไม่ทิ้งงานนะไว้ไม่ใช่ไว้ใจอะไรหรอกไม่ทิ้งงาน มาทำให้เราตลอดอย่างนี้เลย ก็จะกลับมาขับอยู่ครับ ความนั้นไม่มีคนใครทำให้แก อย่างพี่เป๊กเอาไปก็ไปจมนะครับ ก็ งานตรงนั้นก็ไม่ได้อะไรนะครับก็หลังจากวันนั้นมาก็ทิ้งไว้เลย เหมาหนึ่งหมื่นบาทเจ็ดล่อง หกล่องครับ นี่ยังมาวันนี้นี่ก็ไม่มีใครขับนะครับเนี่ย ผมรับงานผมก็เลยมาขับผมเป็นคนรับงานมาเองงานญาติผมงานลุงผม ผมก็เลยมาขับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้มาครับ ปากเบี้ยวนิดหน่อย อะไรเอาไปเลย นี่เอาแค่ตรงนี้ออกนิดนึง มายืนฝั่งนั้นเกาเกาเกา ก็ได้ครับ เอา มีงานตีจอมปลวกมาแล้วครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ว่าจะไปเหมา มองไปไกลๆก็เหมือนเล็กแต่แต่ไปใกล้แล้วไม่รู้จะยังไงเนาะ กาไว้ประมาณ สองพันห้าครับ สองพันห้าสามพันนี่แหละ เถ้าแก่บอกว่าอยากเหมาเท่าไหร่เหมาเลยมันไม่ขาดทุนหรอก ได้เดี๋ยวผมจัดให้ครับ นะ เล่นสุดบูมแล้วครับเจ้าเล็กพี่ขี้หนูเรา อยู่ที่ประมาณสองเมตรแปดสิบแหละผมว่าสองเมตรห้าสิบไม่ใช่หรอก หรือสามเมตรอาจจะได้นะนี่ผมใส่จน แบบว่า ปลายบุ้งกีสุดเลยนะครับนี่กวาดเข้าเนี่ย กระบอกเกือบสุดครับเหลือนิดเดียว ผมเอาจนกระบอกสุดเลยนะนี่ นะวิ่งระยะใกล้ครับ ไม่ไกลครับนี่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 รถไถ ไถ พี่ชายผมเองครับ ที่เราไถนากันนั่นแหละ ทิ้งอ้อมครับแบบนี้อ้อมไปตามนี่ตามต้นยูคาลิปตัสเราขึ้นถนนคอนกรีต ระยะประมาณ สามร้อยเมตร ประมาณนี้ครับ ราคาก็ สองยี่ครับสองยี่พร้อมดัน สองยี่พร้อมดันก็หนึ่งค่าไมโครร้อย สอง ค่ารถดำ แปดสิบ รถไถสี่สิบครับนายหน้าผมไม่เอา ผมเอากับรถไถ เอารถไถผมทำแบ่งขึ้นแบ่งครึ่งกันกับพี่ชายผม ค่าน้ำมันค่าสึกล้ออะไรออกก็แบ่งครึ่งกันครับ ก็ไมโครผมก็จะได้ค่าแรงไมโคร นี่แหละครับ ที่ผมได้ ก็คือไม่เอาเปรียบกันครับงานราคาถูกก็ ตัดของตัวเองออกครับไม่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 ไปตัดรถนะ ก็คือตัวเองรับงานญาติตัวเองก็ได้ทำงานราคาถูกแล้วก็ รถก็อยู่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเรารับให้ญาติเราถูก แล้วไปบีบ รถมันก็ไม่ไหวครับผมไม่บีบนะครับ ผมไม่เอาค่านายหน้า ดูพลังร้อยแปดห้าครับ เอาให้มันเบิดเด้อ เอามาให้มันเบิด นั่นทั้งใต้นั่น เออยับไปอีกยับเขาไปอีก อ่ะคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ